เปิด
ออนไลน์เห็นไหมคะ เห็นหน้าจอของเราใช่ไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะ
เอาผิด
เรา เดี๋ยวหนูไปเอาอะไร นะ
2-2ไง
งานไลออน
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน โอเค
2-2มันไงอ่ะ
老师ชื่อเซี่ยง老师นะคะเป็น老师สอนภาษาจีนโอเคไหมวันนี้เรามาทบทวนบทที่10นะคะผู้สี
ไม่เข้ามาถึงห้องนะ
แป๊บนึง อ่ะเรามาเรียนด้วยกันนะคะดูหน้าจอของ老师ได้เลยนะคะ เรามาดู生词
เห็นว่าพอ
生词อ่านด้วยกัน生词生词คือคำศัพท์นะคะ เรามาดู หนังสือหน้าที่55นะคะ
แบบเดียวใช่ไหม หน้าที่ เหรอ
นักเรียนที่เรียนออนไลน์เปิดหนังสือหน้าที่55นะคะหรือว่าดูหน้าจอของ老师ก็ได้ค่ะ
จึ๊บ โอเค
เรามาดูกันนะคะ อันแรก T 恤衫
ชื่อ
T 恤衫
ทีชื่อจาน
คือ
เสื้อยืด
ต่อไปนะคะ连衣裙
เหลียงอีฉี
连衣裙
เหลียงอีฉี
连衣裙คือ
ชุดกระโปรง
โอ้
ถ้าเป็น裙คำเดียวอ่ะอ่านว่าเอ้ยแปลว่ากระโปรงนะคะ โอเค เสียงสุดท้ายถ้าฉินตัวเดียวแปลว่ากระโปรงนะคะ ใช่ค่ะต่อไปนะคะ鞋子
เหลือจือ
鞋子แปลว่า
รองเท้า
รองเท้ารองเท้ารองเท้า
ไป
ก็มาเขียนว่ารองเท้า
ว่าจือ
ว่าถูก
ว่าคือ คนมีว่านะคะ ต่อไปนะคะ ชู
书包
ชูเปา
ปา
书包
ชูเปา
书包
กระเป๋าหนังสือนะคะ ต่อไป
น่าว่าดี
ได้
เล็ก
หลี
领
ได้
带
หญิงใช่ ว่าดีไงว่าดี
ต่อไป 衬衫 衬衫
เจ้า
คือ เสื้อเชิ้ตนะคะต่อไป 帽子
帽子
帽子คือ
หมวก
ต่อไป 裤子
คู่จือ
裤子
裤子คือ
กางเกง
ต่อไป毛衣
毛衣
毛衣คือ
สเวตเตอร์
ไม่เพราะว่าเมืองไทยร้อนใช่ไหมคะ ถ้าไปที่จริงอ่ะเพื่อตรงหนาวต้องใส่อันนี้นะต้องใส่2ชั้น3ชั้นเลยนะ
อ๋อถ้าเป็นหนาวจริงอ่ะใส่หนึ่งชั้นเลย
毛衣毛衣
หนาววิ่ง
คือ เมื่อกี้พูดอะไรคะนักเรียนเอาอะไร ได้พูดอะไรไหมคะ
อ๋อ
โอเคค่ะ เรามาทบทวนนะคะ T 恤衫
T 恤衫
T 衫คือ
คือ
เสื้อยืด
เสื้อยืด
นะคะต่อไป
เสื้อยืด
连衣裙
一衣
连衣裙
一年一时
连衣裙คือ
ชุดกระโปรง
นะคะชุดกระโปรงต่อไป鞋子
鞋子
鞋子
鞋
คือ
รองเท้า
ต่อไป袜子
袜子
袜子袜子คือ
ถุงเท้า
เจ็บคอไหม
书包
ชูเท้า
书包书包กระเป๋าหนังสือ
กระเป๋าหนังสือมันก็เขียนบอกอยู่ มาได้แล้วนะ
อันนี้领带领带
หญิงใต้
เน็กไท
คำต่อไปใช่ก็ 衬衫
เส้นสาม
เพื่อน
เส้นจัน
衫
เสื้อเชิ้ต
ซัน
คือ
เสื้อเชิ้ต
เสื้อ นะคะ
เชิ้ต
แบตแทบไม่ไหว
帽子
โมจิ
หมวก
有帽子ไหมคะนักเรียนไม่มีเหรอไม่มีสักคนเลยเหรอ
คู่คู่จิ
ต่อไป裤子
คู่จิคู่
裤子
คู่
คือ
กางเกง
ต่อไป毛衣
一毛一
毛衣คือ
สเวตเตอร์
เสื้อสเวตเตอร์นะคะ ต่อไปเรามาดูเครื่องเหวินดูบทความนะคะเปิดหนังสือหน้าที่59นะคะ
อุ้ยแบตเหลือเท่าไหร่เนี่ยอูแบตเหลือสี่
เปิดหนังสือหน้าที่59นะคะที่59页
เสื้อเปิด เดี๋ยวมัน
เปิดหนังสือกันหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ
เก้า
เปิดแล้ว ยังไม่เปิดเลย หน้าที่59นะคะที่59页นะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้ ประโยคแรก
โอ้โหทำไมรูปของคุณครูโคตรสวยเลย สวยมาก
สวยงาม จริงๆลูกสวย
อะไร
อ่านพร้อมกันนะคะ我叫丽丽
พูดว่าอะไรนะ
เพื่อแบบเรียนง่ายที่ก็
我叫丽丽
หัวเตี้ย
ทำไปด้วยนะคะ我叫丽丽แปลว่าฉันชื่อลี่ลี่ เขียนคำแปลด้วยในประโยคแรก ด้วยนะคะ
ฉันชื่อลี่หลี
ฉันชื่อลี่ลี่นะคะ
จะไปเรียนนอกบ้านแล้วอ่ะ
ฉันชื่อลี่ลี่
เรียนนอกบ้าน
อืม ชีสุย
นี่ไงอะ
ฉัน
อันนี้เป็นภาษา
อายุ7 ขวบเหรออายุ7 ขวบใช่ไหม
อะไรเหรอ
ก็ชี้ซุยอ่ะก็ชี้ซุยแปลว่า7 ขวบ
เดี๋ยวแรก
ชี้แปลว่าเลขเจ็ดซุยแปลว่าอายุ
นะ
ก็7 ขวบ
นักเรียนที่ออนไลน์ได้ยินไหมคะ
ได้
ได้ยินไหมคะ
ได้ ได้ได้ได้
โอเค โอเค เรามาดูประโยคที่สองนะคะ
ค่ะ
今年七岁今年七岁แปลว่าปีนี้
อายุ 7
7 ขวบ
ฉันอายุ7 ขวบ แล้วนึงหนูมา
เขียนหัวให้เราดูหน่อย
จะกลับบ้านซะแล้วอ้าวจะกลับบ้านซะแล้ว กูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับคุณครูนะครับนะครับ
ขอบคุณครับ
เอามาดับดับอีสุยเดี๋ยว
เรียก老师นะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ที่สอง今年七岁คือ ปีนี้7นะคะ
上二年级弟弟今年4岁
ด้วยนะคะ เขียนเสร็จหรือยัง ประโยคต่อไปแล้วนะ上二年级
บ้านได้
上二年级แปลว่าเรียนชั้นป
จี
.2 นะคะ上二年级แปลว่าเรียนชั้นป .2
ไข่มุกไข่มุก ไข่มุก
อะไร
เขาให้เขียนด้วยเหรอ เขาให้เขียนหน้าไหนอ่ะ
อะไรนะ
เขาให้เขียนหน้าไหนอ่ะ
โอเคนะคะ上二年级แปลว่าเรียนชั้นป .2 นะคะ ต่อไปนะคะ弟弟今年6岁อ่านพร้อมกัน弟弟今年6岁今年6岁แปลว่า น้องชายปีนี้6ขวบ
มินี่ เอิ่มว่า
สองนะสองน้องชายเขียนด้วยเขียนด้วย
อืม
น้องชาย
อืม ตั้ง9 ขวบแล้ว
โอ้ไข่มุกเขียนไอ้นี่ไหมเขียนภาษาจีนอะในอันเนี้ยที่เขาให้เขียนให้เขียนปะ
หกหก
ไม่ใช่เขียนหน้าภาษาไทย
เขียนหน้าไหนอะ
ก็
ครูบอกว่าน่าจะให้เขียนแล้ว
ตรงไหนมีชัดชัดไหม โอ้แปลว่าตรงนี้ไปไม่ได้ดิ ไปแล้ว ไปไหน ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ ถึงไหมอ่ะ ถึงหรือเปล่า ไม่น่าจะถึงนะ เอ๊ะเดี๋ยว老师พูดอีกทีก่อนให้นักเรียนที่ออนไลน์เรียนเสร็จก่อนนะอ่ะฟังก่อนฟังก่อน เดี๋ยว老师ค่อยเขียนอีกทีในกระดานนะอ่ะฟัง นั่งฟังค่ะอ่ะ上一年级上一年级แปลว่าเรียนชั้นป.1 ใช่ค่ะต่อไปประโยคที่สาม我们都是学生我们都是学生
我们
เราเป็นนักเรียนหมดนะ เขียนก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะเขียนให้ แล้วก็我系蓝领带
ได้
ฉันใส่ อะไรนะเนคไท สีฟ้า แล้วก็อะไรคะชวนไปเชิญซัน ใส่
ต้น
เสื้อเชิ้ตสีขาว แล้วก็ใส่红裙子红裙子คือกระโปรงสีแดง แล้วก็白袜子ถุงเท้าสีขาวนะคะ แล้วก็黑鞋子รองเท้าสีดำ弟弟穿红 T 恤น้องชายใส่โอเคค่ะโอเคค่ะ弟弟穿红 T 恤上课来น้องชายใส่เสื้อยืดสีแดงหลาน短裤กางเกงสีฟ้า白袜子ถุงเท้าสีขาวแล้วก็绿鞋子อะไรคะรองเท้าสีเขียวนะคะสุดท้าย我们去学校เราไปโรงเรียนนะคะแล้วก็อันนี้นะคะฝึกเขียนอักษรจีนนะคะ
ไม่ตัง
练习
สวัสดีที่มาช้า
ฮะ
ช้ามากเลย
อยู่หน้าไหนอะ
เขียนในหนังสือที่ว่างก็ได้ค่ะ
ปลาทำไมถึงมาช้าเหรอ บอกไป
อ่ะแรกเขียน
หรือไปแป๊บนึงด้วย
นักเรียนออนไลน์ถ่ายรูปไว้ก่อนค่ะถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวเขียนในหนังสือที่ว่างหนึ่งตัวพอค่ะถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายหน้าจอของ老师นะคะถ่ายเรียบร้อยยังคะ
ถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
หน้านี้กันค่ะหน้านี้ก็ถ่ายเหมือนกันเขียนแค่ตัวเดียวในหนังสือที่ว่างนะคะอันนี้แล้วก็การบ้านนะคะคือแบบฝึกหัดหน้าที่47นะคะจำด้วยจำด้วย
เจ็ดเหรอ
แบบฝึกหัดหน้าที่ 47 นะคะ จำด้วย คือ เอาหนังสือดูว่า อันไหน อย่างเช่นอันแรกเป็นกางเกงขาสั้นใช่ไหมก็ดูหนังสือว่ากางเกงขาสั้นภาษาจีนคืออะไร ก็เติมในช่องว่างนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะจำได้นะคะหน้าที่ 47 นะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งเหล่าซื้อนะคะ โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ นักเรียนเรียนออนไลน์วันนี้เรียนถึงแค่นี้นะคะ再见อย่าลืมส่งการบ้าน 再见ค่ะ ได้แล้ว อันนี้
ตัดต้นหอมตายแล้ว
เฮ้ย
ได้ ได้ตรงนี้